พูดอีกที พูดอีกที พูดอีกทีได้หรือเปล่า
เออชุดเขาก็ได้นะวันเนี้ย รู้จักไหม
รู้จัก
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีไม่เริ่มเลย รีบอ่ะ
สวัสดีครับ ผมฮิมครับ
โอ้โห เล่นใหญ่อย่างนี้แล้วผมจะเล่นอะไรอะ สวัสดีครับเนครับ
สวัสดีค่ะ แม็กกี้จ้า
สวัสดีค่ะ ใบตองค่ะ
โอ้ทำไมมันดูเรียบร้อยจังขัดกับเสื้อผ้าที่ใส่กันมามากอ่ะ
สวัสดีค่ะบีเบลเลอร์ค่ะ
วันนี้เขามาเข้ม
สวัสดีค่ะมาเมฮาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารายงานสถานการณ์นะ เพราะว่าตอนนี้นะก็เหตุการณ์บ้านเมืองของเรา ก็ค่อนข้างที่จะ
วันนี้เรามีการจัดตรงจัดโต๊ะแบบใหม่ คิดว่า challenge ของเราจะเป็น challenge เกี่ยวกับอะไร
แบบพวกรายการชูรักชูโรสัมภาษณ์แบบเออความสัมพันธ์และครอบครัว
เอออ่ะไหนลองทำให้ดูหน่อย
อายุตอนนี้ก็ครบสามสิบแล้วเนาะ
มันให้กูสาม
สามสิบสามสิบ
ทอล์กโชว์ ว่าไงครับ
อะไร ผมก็มีเรื่องทุกข์ใจครับ
มี challenge อะไรกันบ้างที่แบบว่าได้มาคู่กันบ้างเนี่ย
เยอะนะพี่เมย์เนาะ
เออส่วนใหญ่จะเป็นที่แบบทายอะไรเกี่ยวกับคนในทีม ว่านะสะอาดสะอาดแบบเนี้ย
งั้นหนูขออมนะ ได้ไหมหนูอมจริงนะ
challenge ของเราวันนี้ก็คือเป็นทายๆเหมือนกัน เราจะพูดก่อนว่า challenge นี้เนี่ยมันเป็น challenge ที่เราต่อยอดมาจาก challenge ที่เราเคยทำซึ่งก็คือต่อยอดมาจาก challenge สิบคำถามนั่นเอง
เป็นรายการที่เราเคยทายใน challenge
challenge เออ
ทายรายการทีวี
ใช่ใช่ที่เราเคยทายกันใน challenge
ที่เอามาเกมอะไรมา
เกมเออ
คำตอบนั้นอะอยู่ในเนี้ยอยู่ใน challenge นั้นอะ
แต่ว่าเราจะมีการเพิ่มกติกาเข้าไปก็คือไม่ได้กำหนดว่าจะต้องถามแค่สิบคำถาม แต่เราจะจำกัดในเรื่องของเวลาแทน แล้วก็ไม่มีการแบ่งทีม เราจะให้คิดคำถามเอง แล้วก็ตอบเอง อ่ะกติกานะจ๊ะ เกมนี้มีชื่อว่าเกม Who am I ฉันคือใคร จะมีป้ายติดไว้ที่หน้าผาก ให้ทายว่าเราคือใคร โดยจะมีหมวดหมู่แตกต่างกันออกไปนะฮะ แล้วก็จะสามารถถามคำถามอะไรกับเพื่อนฝั่งตรงข้ามก็ได้ แต่เพื่อนจะมีสิทธิ์ตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่คำตอบนั้นจะต้องเป็นคำตอบที่แท้จริง ภายในสามนาที และให้ตอบเลยเพียงครั้งเดียวว่าคุณคือใคร เข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
ตาเลแล้วหนึ่ง
ตัวละครภาพยนตร์ไทย
เอออ่ะดูดีว่าของเพื่อนรู้จักไหม <laughs> รู้จักไหม
รู้จักอันนี้รู้จักไหม
พิมพ์รู้จักไหม
เอาแล้วถ้าไม่รู้จักฮาอยู่นะ
รู้จัก
เออ
คิดว่าพี่รู้จักไหม
ถ้าพร้อมแล้ว
โอเค
สาม สองหนึ่งไป
หนังไทยของ จี ดี เอช ใช่ไหมครับ
ไม่มั่นใจ
สวยแล้ว
ในบัตรประชาชนเป็นผู้ชายใช่หรือไม่
เป็นผู้ชาย
เอาถามแล้วถามมาดิ
มีผู้หญิงผู้ชายมีผู้หญิงผู้ชาย
ใช่หรือไม่
ผู้หญิงผู้ชายใช่หรือไม่ผู้หญิงผู้ชายใช่หรือไม่
อะไรของมัน
ผู้ชายใช่หรือไม่
อ่ะไม่ใช่ในหนังมีเพื่อนใช่หรือไม่
มีเพื่อนมีเพื่อน
ใช่หรือไม่
ใช่ มีเพื่อนใช่หรือไม่
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ จะรอดไหมวะเพศที่สามใช่หรือไม่
ใช่
เออ
หนังสยองขวัญใช่หรือไม่
อืมเออใช่อยู่ในหนังตลกใช่หรือไม่
ใช่ หนังรายได้ร้อยล้านไหมใช่หรือไม่
กูจะไม่รู้
หนังดังไหมดังขนาดไหนดังมากไหมดังมากไหม
ใช่หรือไม่สิวะ
ใช่หรือไม่
ใช่เป็นตัวเอกใช่หรือไม่
ไม่แน่ใจเป็นเพศที่สามไหมใช่หรือไม่
ไม่ใช่ทำมาจากไดอารี่ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ชิบหายแล้ว
ผู้กำกับใช่พจน์อานนท์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ผู้กำกับใช่โต้งบรรจงใช่หรือไม่
ไม่รู้ไม่รู้ เออ
หมดเวลา เป็นไงพอถามแล้วเริ่มแบบมั่นใจไหมว่าตัวเองเป็นใคร
ไม่มีเลยไม่มีในหัวเลยคือตอนตอนตอนนี้ของผมผมได้ได้แค่อ่ะไม่ใช่ผู้ชายหนังสยองขวัญ ตอนนี้เลย
ของผมได้คือในบัตรประชาชนเป็นผู้ชายแต่เพศเพศจริงๆในหนังอ่ะเป็นเพศที่สาม
อ่า
อ่า
แล้วก็เป็นหนังตลกและทีแรกในหัวผมอ่ะเป็นเรื่องหนึ่งแต่พอผมถามอีกทีหนึ่งไดอารี่ใช่หรือไม่ที่เขียนมาจากไดอารี่ใช่หรือไม่ผมไม่ใช่ผมเกือบฉีกเลยอ่ะ
โอเคงั้นเนคิดว่าตัวเองเป็นใครจากภาพยนตร์เรื่องอะไร
ผู้หญิงที่ดังๆของที่ของขวัญเนี่ยใหม่ดาวิกาละแม่นนาค
ในภาพยนตร์เรื่อง
พี่มากพระโขนง
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ทำไมถึงมั่นใจอันนั้นน่ะ
หอจะแตกแล้วกัน
ต้องบอกชื่อตัวละครในนั้นนะ
อีคิมไหมอีคิมไหม
อีคิวจากภาพยนตร์เรื่อง
หอแต๋วแตก
เออ
อ่าถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งค่อยๆลงมาดูเลย
เชี่ยเชี่ยอีแพงเค้ก
ใช่นั่นแหละ
อีแพงเค้ก
ใช่ใช่นั่นแหละผมคิดถึงคนนั้นแหละแต่ผมอีคิม
คุณคือใครในศิลปินไทย ศิลปินไทย
อ๋อ
รู้จักไหมรู้จักไหม
โอ้ไม่รู้จักได้ยังไงล่ะ
เอออีรู้จักหรือเปล่า
รู้จักดี
เออ ไปสามสองหนึ่งเริ่มจ้า
ของกูใช่นักร้องที่มีคู่จิ้นใช่หรือไม่
ไม่ใช่ของกูเป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่ของกูเป็นนักร้องผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
พูดมา
เป็นศิลปินที่เป็นวงใช่หรือไม่
ไม่ใช่ของกูศิลปินเดี่ยวใช่หรือไม่
ใช่ใช่ผัวกูหรือเปล่าใช่ผัวกูหรือเปล่า
ไม่ใช่
เออมีคู่จิ้นใช่หรือไม่
มีค่ะมีค่ะ
เขาเล่นซีรีส์ด้วยใช่หรือไม่
ใช่ค่ะอายุมากใช่หรือไม่
ใช่ของกูเป็นผู้ชายที่เป็นเป็นรุ่นน้องเราแล้วเคยมากดไลค์รูปไอจีมึงใช่หรือไม่
ใช่อยู่อ่ะ
อ่ะเปลี่ยนเป็นคำถามเป็นคู่จิ้นคู่ดังที่มีคนในทีมนู้นชอบใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ ร้องร้องเพลงดังใช่หรือไม่
ใช่
เพลงดัง
ของกูคู่จิ้นเขาชื่อวินใช่หรือไม่ของกูคู่จิ้นเขาชื่อวินใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ใครวะกูกินกูดิกูกินกูดิ
อ่าของกูร้องเพลงอะไร เป็นยุคเก่าใช่หรือไม่
ใช่ของกูอยู่ค่ายนาดาวใช่หรือไม่
ใช่เออเป็นนักร้องที่พี่ใบชอบร้องไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้วะ
กู
พูดมา
เขาร้องเพลงดิสนีย์ในตอนงานดิสนีย์มึงเริ่มถามมึงถามกูมามึงถาม
ของกูเออเออร้องเพลงชื่อร้องร้องอะไรก่อนอยู่ค่าย จี เอ็ม เอ็ม ใช่หรือไม่
ใช่ของกูอ่ะกูรู้แล้วว่าใครของกูอ่ะกูรู้แล้วว่าใคร
เออกูถามอีกไหมกูถาม
มึงถามมา
ของกูเขามีเมียแล้วใช่หรือไม่
มีพวกไม่ใช่
ใครอ่ะ
ไม่มีเมียนะไม่เห็นเขามี
ใครพี่บอยเหรอ
ของกูอ่ะก็รู้อยู่แล้วนะเขาขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ลงท้ายด้วย
ต้องไม่ต้องถามแล้วใช่ไหมล่ะ
มึงถามกูบ้าง
กูเออเขารวยใช่หรือไม่
รวยมากใช่ถามต่อถามต่อ
เขาผมยาวใช่หรือไม่
ไม่ไม่ใช่
เขาหล่อใช่หรือไม่
ใช่
หล่อมากไหม
ใช่
หล่อมากเลยเหรอ
ใช่
เขามีลูกยัง
ไม่ไม่ใช่
เขา
หมดเวลา ตอนนี้เหมือนตกที่น่าลำบากคนเดียวอ่ะ
แป๊บนึงนะอยู่ทีมเอ็มเป็นผู้ชายมีอายุแล้ว
อ่า
แล้วก็รวยมากเป็นนักร้องยุคเก่า
อันนี้ของนุกมั่นใจหรือเปล่าของตัวเองอะ
มั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์
ที่สุด
โอ้โหนุกคิดว่าตัวเองเป็นใครในศิลปินไทย
น้องบิวกิ้นน้องบิวกิ้น
ของอีฟตอบว่าใคร
ก็พีพีไปเลยสิ ยากกว่าพี่ต้องมั่วเลยอ่ะอันเนี้ยเจเจตลินไปก่อน
มึงถามว่ามีลูกไหมกูบอกไม่มี
เปลี่ยนพี่ก้องสหรัฐ
โอเคตอบว่า
พี่ก้องสหรัฐ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราให้ดูเฉลยนะจ๊ะจับไว้สามสองหนึ่งดูเลยจ้า
โอ้ยบิวกิ้นจริงด้วยโอ้ยบิวกิ้นจริงด้วยโอ้ยบิวกิ้นจริงด้วย
รวยไหม
พูดได้ไหม
ศิลปินนี่คือว่านักร้องอย่างเดียวเนาะ
ศิลปินนักร้องจ้า
ศิลปินนักร้องพูดเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีไม่เริ่มเลย รีบอ่ะ
รีบ
รู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จัก
หนูก็รู้
ง่าย
หนูก็รู้
ง่าย
หนูก็รู้จักเป็นศิลปินนักร้องเหรอ
เอออ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วสาม
พี่ถามก่อน
สองหนึ่งไปจ้ะ
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่มีตำนานใช่ไหมมีตำนานใช่ไหม
มีแหละต้องมีตำนาน
มีตำนานเนาะ
เป็น แอล จี บี ที ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลูกทุ่งใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นลูกทุ่งใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่กับมิกาเซ่ใช่ไหม
ไม่ใช่ของหนู ของหนู อยู่ บี เอ็น เค ใช่หรือไม่
ไม่ใช่อยู่ บี เอ็น เค ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ตาหนูนะตาหนูช่วยหนูนะ
ถามสิ
อยู่กับมิกอยู่กับมิกใช่หรือไม่
ใช่ บี เอ็น เค รุ่นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใครวะ
มีสามคนใช่หรือไม่
ไม่ใช่มักชอบใช่ไหม
ชอบแหละใช่เป็นดูโอใช่ไหม
ไม่ใช่
อุ้ยตายใคร
ชื่อเขาเป็นอาหารใช่ไหม
คลายคลึงใช่ใช่แล้วกันใช่แล้วกันคลายคลึงใช่ใช่แล้วกันใช่แล้วกัน อืมผู้หญิง เป็นนักร้องเดี่ยวใช่หรือไม่
ใช่
นักร้องเดี่ยวอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เออเป็นชื่อของกินใช่หรือไม่
ใช่ อะไรดีอ่ะ
พี่เมย์อีกนิดเดียว
เออใครวะ
พี่มันมีคำถามที่พี่ควรถามมากๆเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาร้องเพลงไม่สนิทใช่หรือไม่
ใช่
เพื่อนสนิท ขนมจี
กูตอบไม่ได้แล้วเนี่ยแต่บีรู้แล้วใช่ไหมเก่งมากอุ้ยไม่รู้
อยู่ บี เอ็น เค นะพี่
อยู่ บี เอ็น เค ไง
รุ่นหนึ่งอ่ะ
เป็นกัปตันหรือเปล่า
ใช่ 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 จบจบ
ตอบเลย
มั่นใจไหม
มั่นใจ
โอเคงั้นหยุดเวลาจ้า บีได้อะไรจากการถาม
ดูได้ทุกอย่างแหละเราสลับกันถาม
เออ
อยู่กับมิกาเซ่มีตำนานเพื่อนสนิท
เออ
แล้วก็เป็นผู้หญิงนะร้องเดี่ยว
พี่เมย์ล่ะ
ก็ บี เอ็น เค เนาะแล้วก็เออแบบเป็นกัปตัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วแหละ
สรุปบีตอบว่าตัวเองเป็นใครในศิลปินไทย
หนูคิดว่าเป็นมิลาลอเล่น รู้นะเป็นขนมจีนค่ะ
เออพี่เมย์ตอบว่าตัวเองเป็นใครในศิลปินไทย
เชอปราง บี เอ็น เค
เออตอบว่าอะไรนะเชอปราง บี เอ็น เค
เอาจริงๆอ่ะอันนี้ต้องโทษคนคิดโจทย์หรือคิดมาง่ายมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออ่ะได้ได้ได้อ่ะถ้าพร้อมแล้วเต็มดูเฉลยสามสองหนึ่งดูเลยจ้า ศิลปินนักร้อง
ไหน
รู้จักไหม
รู้จักของหนูรู้จักไหมหนูอ่ะ
มึงรู้จักมึงรู้จัก
อ่ะดี
อ่า
จริง
ถ้าพร้อมแล้วไปจ้า
ๆของ ของอ่ะ
ของฉันเป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ใช่ ของหนูเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
ว้าย
เป็นศิลปินเดี่ยวใช่หรือไม่
ใช่ของหนูเป็นศิลปินเก่าไหมแบบออกเทปอะออกเทปยุคออกเทป
ไม่ใช่
ว้าย
ไม่ใช่
ว้าย
เคยผ่านเวทีการประกวดมาใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อ่ะ
ของหนูเป็นอ่าเป็นผู้ชายที่เคยทำบอยแบนด์ปะมีบอยแบนด์ด้วยกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
เอาที่กูรู้อะ
เออ
ไม่ใช่เคยแบบเป็น
ว้าย
member ของแบบ girl group อะไรใช่หรือไม่
ไม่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 
ไม่ด้วยไม่ด้วยไม่ด้วย
อ่าเป็นศิลปินที่ดังดังดังแบบดังเลยปะ
ดังดัง
ว้ายใครอะ
อันนี้เป็นแบบอายุเกินสามสิบใช่หรือไม่
ใช่ของหนูประกวดปะเดอะสตาร์ เอฟ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ว้าย
ร้องเพลงร็อกใช่หรือไม่
ไม่ไม่ไม่
อ่ะ
ร้องเพลงแบบ อาร์ แอนด์ บี ใช่ไหมพลัง
ใช่
หนูรู้เลยหนูรู้เลย
มีท่าเต้นเป็นแบบท่าประจำใช่ไหม
มี มีมีเพลง
เออ
เลิศ
เออ
ว้า
ถามมา
ของหนูว่าประกวด เอฟ หนึ่งใช่หรือไม่
ไม่ใช่
หนูรู้เลย
ร้องเพลงโอเคนะคะใช่หรือไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ประกวด
อ่ะ
เอฟ สอง ใช่หรือไม่
ไม่ใช
โอ้ยใครอะหนูรู้เลย
่ อายุมากกว่าสี่สิบใช่หรือไม่
ใช่ใช่
มากกว่าสี่สิบอีกเหรอ
ของหนูมาจากใครอะอ่าเดอะสตาร์ป่ะเดอะสตาร์ป่ะ
ไม่ใช่ผมยาวใช่หรือไม่
ใช่ใช่เดอะบอยใช่หรือไม่
ใช่
นนทนนท์ใช่หรือไม่
เดี๋ยวมึงถามกูก่อนของกูก่อนแกมมี่ใช่หรือไม่
อ่ะถามมา ใช่ใช่
ร้องเพลงพลิกล็อกใช่หรือไม่
ใช่ เออ เออของพี่ถามมาก่อนเพื่อความชัวร์
รู้เรื่อง ลองพูดอีกทีใช่หรือไม่
ใช่
เออ รู้เรื่อง
อ่าได้อะไรจากการถามบ้าง
ได้แบบพอมาแบบมาข้อเดอะวอยซ์อะมันชัดเจนมากเออประกวด
อืม
เอฟ หนึ่ง ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ประกวด เอฟ สอง ใช่หรือไม่
ไม่ใช
โอ้ยใครอะเดอะสตาร์ป่ะเดอะสตาร์ป่ะ
่ ไม่ใช่
อะไรพี่ใบล่ะครับ
ก็คือได้ว่าเป็นแบบอะไรนะศิลปินหญิงเดี่ยวเนาะไม่เคยเป็น
อ่าฮะ
member girl group เนาะแล้วก็อายุมากกว่าสี่สิบมีท่าเต้นประจำแล้วพอบอกว่ามาจากแกรมมี่มันก็จะตัด
เออ
choice แล้ว
อ่ะใช่
อ่าแล้วก็เลยลองจี้ไปที่เพลงดูอ่ะก็ได้คำตอบมาที่มั่นใจ
เออ
อืมแม็กกี้ตอบว่าตัวเองเป็นใครในศิลปินไทย
อืม
นนทนนท์ค่ะ The Voice
พี่ใบเป็นศิลปินไทยอะไร
คริสติน่า อากีล่า
เออร้องเพลงอะไรนะ
เออ
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าเออ
เออชุดเขาก็ได้นะวันเนี้ย
อย่างนี้ค่ะ
นับสามสองหนึ่งดูเลยจ้า ถูกทั้งสองคนได้ไปคนละหนึ่งคะแนนจ้า
เย้
เป็นไงบ้าง challenge นี้สนุกไหม
สนุกสนุกคือเอาง่ายๆผมได้คะแนนมาโดยที่ไม่ใช่จากความสามารถอะ
เฮ้ยผมสามารถดิ
จากความเดาล้วนๆ
sense อะสนุกนะ ชอบ แต่บางทีพอเราเริ่มแล้วเราคิดถึงคำถามไม่ทันเนี่ย
จริงครับ
ชอบมาก มัน challenge มันไม่ มันไม่ได้ยาก ถ้าเกิดเราแบบมีสติ แล้วก็เรียบเรียงคำถามอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงไม่ยาก
ถ้ารู้จักก็คือตอบได้เลย
ใช่ใช่มันมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราได้คู่ที่แบบรู้คำที่อยู่บนหัวเราหรือเปล่า
อ๋อถ้ามี challenge นี้อีกอยากทำเกี่ยวกับใครบ้าง
ผมอยากทำเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่
เนาะแต่ว่าพวกพวกหนังแบบซูเปอร์ฮีโร่นี้ได้
การ์ตูนก็ได้อนิเมะ
ประเทศเนาะประเทศ
เออประเทศเหรอเออ
อ่ะแล้วถ้าใครนะคะอยากดูหมวดอะไรเนาะก็ลองลองกันเออลองคอมเมนต์กันเข้ามานะจ๊ะว่าอยากให้เราทำในหมวดอะไรเนาะ
ใช่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำ
ใช่หรือว่าถ้าเกิดจะทำก็ทำปีหน้า
อะไรอย่างนั้น
ใช่เวลามันคิดอะไรไม่ออกก็กลับมาทำ อี พี สอง ทุกคนจำไว้เลยนะคะว่าที่มันมี อี พี สอง แสดงว่าคิดคอนเทนต์ไม่ได้แล้วก็เลยทำซ้ำ
เร็วมาก
พี่ใบอยากแป๊บนึงนะพี่ใบอยากทำอยากนั่งทำท่าคล้ายๆหนูดิ พี่ใบของหนูพูด
ได้ได้พี่ไม่นั่งแบบนั้นก็ได้ อะไรนะพี่
ใช่โน้มมาก่อนนะ
อ่าฮะ
เฮ้ยพี่เมย์ โอเค
จะดูผมตัวเอง ไม่เห็นจริงๆไม่
โอเคโอเค
เมื่อกี้ได้ถ่ายไปป่ะ
สติ